ชาบูที่บ้านก็มา จิ้มจิ้มแล้วก็จุ่มมาจัดใหญ่จัดโตเลย กินกันอยู่สองคนเอมเลย เช็คบิลด้วย หมดนี่มาเป็นคนจ่ายนะ
อ้าว เป็นงั้นไป
มะจะใช้พริกแกงมาล่านะมันจะมีรสชาติของมาล่า มีความหอม มีความเผ็ดไม่หวานนะจ๊ะ
แต่
มะจะต้องมาปรุงรสเพิ่มจ้าพริกแกงเขาก็จะมีงามาให้เรียบร้อยนะคะ
ใน
ปรุงรสเกลือกับน้ำตาลค่ะ ก็อร่อยแล้วนะจ๊ะ เพื่อสุขภาพเขาจะใช้น้ำมันเมล็ดทานตะวันนะ
รส
ไม่ไหว
อุ๊ย
ลืมเล่า มะจะกินชาบูกับหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์นะคะกันสองถึงสามคนขนาดกำลังน่ารักเลยค่ะ
กิน
น้ำหนักเบาแค่เสียบปลั๊กก็ใช้ได้แล้วนะคะ มีสวิตช์ปิดเปิดซ่องระดับไม่ไม้นะคะ ปลอดภัยสุดๆ วันไหนอยากกินชาบูที่บ้านก็จัดจ้ารับประกันอีกหนึ่งปีนะคะ
มี
บอกพ่อค้าว่าจะทำชาบูพ่อค้าจัดเนื้อห่ำมาให้นะคะ
น่ารัก
ที่สุดเมนูต้นเดือนที่อยากแนะนำตามห้ามอในตะกร้าได้เลยนะคะ